คุณสมบัติแกนรองรับและเหล็กเสริมที่เป็นอิสระที่วางแขนป้องกันโรลโอเวอร์รับน้ำหนักแรงการออกแบบที่เงียบพารามิเตอร์ attribute สไตล์เรียบง่ายวัสดุโลหะข้อมูลจำเพาะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ดอกจันหกสิบเก้า ดอกจันสามสิบห้าผลิตภัณฑ์ผ้าตาข่าย หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ ดี ออกซ์ฟอร์ดวัสดุเชื่อมต่อชิ้นส่วนพลาสติก พี อี ที่มีความเหนียวสูง หมุดทึบสีเงินขาวชุบสังกะสีแกนรองรับอิสระรองรับศีรษะพักผ่อนสบายมั่นคงและมั่นคงไม่จำเป็นต้องติดตั้งและเปิดและใช้งานเหมาะสำหรับหลายหลายโอกาสพักกลางวันในสำนักงานพักเก็บของ วอร์ดมาพร้อมกับพกพากลางแจ้งเตียงเสริมในห้องนอนเก้าอี้หนึ่งตัวสำหรับหลายวัตถุประสงค์คุณสมบัติหลักแปดประการ ฐานรองรับอิสระที่วางเท้าปรับได้สามขั้นเสริมท่อสี่เหลี่ยมเสริมสร้างน้ำหนักพับเก็บขยายพื้นผิวเตียงให้กว้างขึ้นการออกแบบที่เงียบสงบวัสดุป้องกันสิ่งแวดล้อม ผู้อเนกกายจะเปลี่ยนเป็นเตียงในไม่กี่วินาทีและสามารถเอนราบได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาพร้อมที่วางแขนป้องกันการพลิกคว่ำคุณจึงไม่ต้องกังวลว่าจะล้มกลิ้งเมื่อพลิกตัวพนักพิงรองรับแถบเสริมทำให้นอนหลับสบายมั่นคงและทนทานยิ่งขึ้น การเปลี่ยนรูปแบบต่างๆฟรีการปรับพักเท้าแบบหลายขั้นตอนการสลับการนั่งกึ่งนอนฟรีดอกจัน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 โปรดตรวจสอบสินค้าที่ได้รับก่อนแกะแพ็กเกจกรณีได้รับสินค้าไม่ตรงกับคำสั่งซื้อให้แจ้งเข้ามาภายในเจ็ดวัน นับจากวันที่ได้รับสินค้ากรณีสินค้าเสียหายจากการขนส่งให้ถ่ายวีดีโอขณะแกะสินค้าและแจ้งเข้ามาภายในเจ็ดวันนับจากวันที่ได้รับสินค้าตรวจเช็คสินค้าก่อนกดยืนยันการรับสินค้า ถ้าหากกดยืนยันการรับสินค้าแล้วสินค้าเกิดความเสียหายทางร้านไม่รับเคลมทุกกรณีดอกจันรับประกันสินค้าภายในเจ็ดวันดอกจันหากไม่มีวิดีโอร้านไม่รับเคลมสินค้าทุกกรณีดอกจันหากสินค้าที่ได้รับไม่พบปัญหาใดขอคะแนนห้าดาว เพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านด้วยนะคะขอบคุณค่ะ